กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อ บ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศเด้อพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มยังดำนาอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังหาบกล้ากึบ โอ้ย ทั้งหาบกล้าทั้งถ่ายป้าลุงเบิ่งเนาะ คันลงคลิปสากสวยไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ก็ยังยากหน้าเวียกหน้าไฮ่หน้านาเนาะ ยังอุกขลุกอยู่นาไฮ่เดียวนะ แต่วานนี่ป้าลุงยังบ่แล้ว หากะมาหลกกล้ามัดกล้าหาบไป หาบไปดำ ทั้งย่างทั้งเส้าเด้อป้าลุงเด้อ เสียงกะสั่นเซ็น เมื่อยแฮง ไปดำนาป้าลุงเอ้ย ตึกปลากะปานนั้นพี่น้องเอ้ย หาบกล้าลงมาป้าลุง ยังน้อยหรือหลายก็เบิ่งนำกันป้าลุง เฉพาะไฮ่นี่แหละเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มว่ากะใหญ่สมควรเด้อป้าลุงเด้อ ไฮ่นา 2-3 มื้อ ถ้าสมมุติว่าดำแต่เฮาเองนี่ ก็ประมาณจักมื้อว่า 3 มื้อ 3 มื้อก็ยังบ่อยากแล้วป้าลุง เมื่อวานนี่กล้าบ่พอซะเนาะ ตอนแลงแม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้ดำนำ คันดำนำกัน คันกล้าพอเนาะ สิแล้วแต่วาน บรรยากาศก็ไคแน่ แต่ว่ามีลม พัดวีๆ ป้าลุงเอ้ย เฮาสิลงดำนาล่ะป้าลุง ขาตั้งกล้องเฮาก็บ่ได้เอาออกมานำเนาะ ทั้งขาดนาทั้งเก็บปลา ป้าลุงเอ้ย พ่อน้องแก้มบุ๋มหว่าน ทั้งเก็บปลา กิกี้แฮงมักเลยเก็บปลา ปลาลดน่ะ ปลาลดก็หลายๆ ป้าลุงเอ้ย ตายแล้วป้าลุงเอ้ย ฮ้อนขาบ่เวอะ ฮ้อนขาบาด ขาเปื่อย เพราะว่ามันแพ้น้ำ คันลงน้ำนี่มันน้ำกัดโลด เพิ่นได้ปลาลด พี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้าไล่จับปลา เขาเจ้าสะออนปลาหลาย นาไฮ่นี่ปลาหลายหลาย ป้าลุงเอ้ย เขาเห็นปลาหลาย เขาสะออน เขาลงเลย ยักษ์ก็ ซ้ำสิเป็นขี้ตมเอเละเลยป้าลุง ปลาหลายหลายป้าลุงเอ้ย บ่เคยฮู้เคยเห็นนะปลาหลายปานนี้ เบิ่ง เฮาสิไปเบิ่งคือเสียงแซวๆ อะ เขาได้เนาะ ได้หลายส่ำใดเนาะ พ่อน้องแก้มบุ๋มเอาขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งแล้วป้าลุงเอ้ย เบิ่ง สิย่างไปสำรวจเบิ่งก่อน อ้าย กี้ไล่ปลา ปลาลดก็หลายป้าลุงเอ้ย กิกี้แลดเลย ปลาโลดน้อยก็หลายๆ ปลาลุง เอ้า เอ้า ผู้ขาดปลา ผู้ขาดนาก็ไล่ปลา ปลาเข็งเขาเจ้าบ่ได้เอาเด้อ ปลาลุง ปลาเข็ง ปลาลุง ปลานี่ ปลาได้หลายปานนี้บ่นี่ อ้าโธ่ ปลา พอน้องแก้มบุ๋มเอาขึ้นแล้วรอบหนึ่งแล้วปลาลุง ปลาดุกมันก็โตอ้วน โตใหญ่ๆ เลย นาไฮ่เดียวนี่โพดโพปลาหลายปลาลุงเอ้ย สำคังปลาไว้เลย เพิ่นเอาขึ้นไปทั้งปลาโลดทั้งปลาข่อปลาดุกเนาะ เพิ่นสะออนปลา เพิ่นบ่ได้ดำฮอดนาเลยมึงดู ขาดไปขาดมาอยู่ <laughs> หมดมื้อเลยแหละ ปลาโลดจ้า นี่คือปลาโลด ฮะ ฮะ ปลาหยังลอย
สบายดีป่าลุง
ฮะ
ตัวใหญ่
โอ้ย กี้ก็มา อ้าว มีแต่หมาน แต่ละคน มีแต่คนมันหมานเลย เอ้า เอ้า ปลา ปลา เห็นแต่หลังมันปลาลุง โอ้ แล่นแลดอีกกระถึก ดำนาไปนำ เก็บปลาไปนำปลาลุง ปลาหลายนาไฮ่นี่ โอ้ ปลาอยู่ท้องผู้ปลาลุง ปลา เมื่อกี้นี่หมานแต่ปลาข่อใหญ่แท้ โอ้ มันหลุดมือได้เลย โอ้ ปลาเข็งดอกหลายหลายปลาลุงเลย ปลาโลดปลาลุง ปลาโลด นี่ปลาโลดใหญ่ จับได้เสยจ้า เสียงพ่อน้องแก้มบุ๋ม ปลาดุกปลา จะแกล้งปลาตะเทียบลูก ปลาโลดก็หลาย โอ้ ขาดลำไปลำมาปลาเข็งปลานี่มันงอมเนาะ มันงอม นี่คือปลาเข็งจ้า โอ้ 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 พี่เก้ไล่กำปลาดุกอีกแล้ว ปลาคือหมานแท้ลูก ปลา หาใส่เบิ่งในถังก่อนปลาลุง ปลา สะพอหน้าไฮ่นี่ปลาลุงจ้า ปลา ปลา ปลาหน้าไฮ่นี่โคตรหลายเลย ปลาไหลอยู่กระถึกปลาลุง พอน้องแก้มบุ๋ม ได้บ่ก้อย อุ้ย ปลาหน้าไฮ่นี่เยอะจังเลยบะ เนาะ ถ้าแม่นไฮ่เทิงจะเป่งขอดกันแค่นี้แล้วเนาะก็เนาะ สิได้แบบนี้แล้ววะ ปลา ปลาดุกบ่น่ะ ปลา โตเหลืองก็เหอะเลย ได้หลายโต โอ้โห ปลาทางปู โอ้ ปลาหลาย ปลาสะปัด สะปัดหลายแท้ปลาลุง อ้าว อ้าว ปลาดุก ปลาลด ปลาลดเลย นี่ตัวหนึ่งตัวหน้านี่ เอานะ เอานะตัวหนึ่งน่ะ นี่ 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 อุ้ย ตอนนี้กำลังสารวนนำปลา ปลาลุง ปลาทำไมเยอะจัง
ปลาลดกับปลาข่อปลาลุง
โอ้ เอาหลายๆ มาให้พ่อใหญ่จ่อยป่นแน่ โอ้ย ปลาข่อ มื้อนี้ได้หน้าไฮ่เดียวแหละปลาลุง ไฮ่ตัวมันบ่แล้ววานนี่แหละมื้อนี้ เมื่อว่าไฮ่นี่น้อยก็ไฮ่นี่ก็ใหญ่คือเก่าเด้อปลาลุงเอ้ย อุ้ย ปลาลุงเอ้ย ผ่านลำไปลำมายังปลายังหลายคือเก่า นะ ปลาค่อน้อยบ่นี่องลงอยู่นี่ นั่นเด้นะ แม่นบ่ น้อยใหญ่ก็เอาแล้วนะ ไปซะจังบ่ได้ได้อีกนะ <laughs> ไอ้ย วู้ วู้ ปลารดใหญ่ เอาให้มันได้ เอาให้มันได้ เอาให้มันได้ดู ปลาลุง ปลารดใหญ่ ปลาเข็งเจ้าแก่งขึ้นมาในนี่ได้ซะ เจ้าแก่งยังขึ้นมานี่นะ เออ มันวางนี่แหละ ปลาทู ปลาหลาย หน้าไฮ่นี่ทำไมเยอะจัง นี่ นี่ แถวนั่นแหละ แถวนั่นแหละ ตัวใหญ่เติบเลยเนาะ ปลาเข็งน่ะ ปลากี้กี้กับปวดนำปลา ป้าลุง โอ้โหละ เอาละแม่ แม่ กี้กี้ เอาละแม่ เจ้าแกงมานี่ตัวใหญ่บ่ปลาเข็งน่ะ นี่นะ นี่มางุ้มให้ข่อยในนี่ วางนี่แหละ นี่ ปลาโถ ปลาเข็งใหญ่ที่เห็ด
ได้เลยเฮ้ย ปลาค่อใหญ่ได้แล้ว ของใจแห้ง
โอ้ น้องแก้มบุ๋มแห่งแรดคักพี่น้อง
มันคือหลายเด้อปลารดดิ
เอาหลายๆ เลยนะ เอาโลด มันหลายนะ เอาโลด บ่ต้องเอาไว้
โอ้ ไฮ่เดียวได้นี่
ไฮ่เดียว พ่อบักนุชลาวเมือส่งให้เมียแล้วละเทื่อหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวเราขึ้นฮอดลูกเมียแล้ว ลูกอีจานนุชนะ
โอ้ ปลาค่อใหญ่ปะลุง
ป๊าโธ่ อีหล่ามันคือหมานแท้เด้บะ ลอยมาปลารดตัวนี้นะลูก เด้นะ เด้นะ เห็นบ่นอนอยู่นั่น ต้นหน้านั่น เออ พ่อกับลูกพี่น้องเอ้ย พ่อกับลูกหลายปลา เบิดมื้อก็ได้แล้ว ข่อยมัก กี้กี้จับ
จับปลาดุกจักบาท
ไฮ่ลุ่มแห่งสิหลาย ก้อยเอ้ย ปลาเข็งนะ เอามาลูกหลาน เอามา อุ้ย สะออนปลาหลาย
ปลาเข็งปลารด
เออ ปลา ป้าลุง สิเข่งตุกน้ำแล้วป้าลุง ปลา เอ้า กิกกี้
ปลาดุก ปลาลุง
ปลา
เมื่อย เมื่อย
ปลา นางกิกกี้ได้ไหมแล้วป้าลุง ปลาโธ่
ตัวใหญ่
เออ ปลารดก็หลายหลายป้าลุง น้ำบ่ได้หลายดอก เพราะว่าเป่งน้ำลงมันขอดเนาะ ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาข่อ อุ้ย มีสารพัดปลาเลยป้าลุงเอ้ย นาไฮ่นี่นะ ไฮ่ลุ่มแห่งสิหลาย เพราะว่ามันขึ้นมาแต่พายป้าลุงเอ้ย เพราะว่าพายอยู่เทิงก็มี อยู่ลุ่มก็มีเนาะ มันใกล้พาย ปลาข่อน้อยๆ นั่น ปลาโลด
มันโพดแล้วได้
ปลาเต็มกำมือเลย ปลายังลูก เอาเลยป้าลุงเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อป้าลุงเอ้ย ปลาเฮาก็ได้บักหลายๆ นี่ป้าลุง โอ้ ปลาข่อปลาดุก ปลาโอ้ ป้าลุงเอ้ย